พระเจ้าทรงดีต่อเรา พระองค์ทรงดี พระองค์ทรงมีพระคุณต่อเรา พระองค์เติมหัวใจของเราอันที่พระองค์ อยู่กับเราในทุกสถานการณ์ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งเรา พระองค์เติมหัวใจของเรา ที่เคยว่างเปล่าด้วยความรักของพระองค์ ต่อให้ มนุษย์ทิ้งเราไปจนหมด พระองค์จะไม่มีวันทอดทิ้งเรา พระองค์อยู่กับเรา แม้ในเวลาที่เราเอง ไม่สัมผัส หรือไม่ได้รับรู้ว่าพระองค์ทรงอยู่ที่นั่นกับเรา ในขณะที่เรา จดจ่อกับปัญหา พระองค์ก็ทรงอยู่กับเรา เวลาที่เรา สนุกสนานรื่นเริง จนเราหลงลืมพระองค์ไป พระองค์ก็ยังทรงอยู่กับเรา จอมเจ้าใจของข้าพระองค์ พระศิลาของข้าพระองค์ ทรงเป็นทุกสิ่ง ของข้าพระองค์ เช้าวันนี้สิ่งเดียวที่อยู่ในหัวใจของข้าพระองค์ คำคำเดียวที่ข้าพระองค์อยากพูดกับพระองค์ ข้าพระองค์รักพระองค์ เราเป็นแก้วตาดวงใจของพระองค์ แต่สำหรับเรา พระองค์คือดวงใจของเรา พระองค์คือชีวิตของเรา เราไม่สามารถอยู่ โดยปราศจากพระองค์ได้ ต่อให้ข้าพระองค์สูญเสียทุกอย่างในชีวิต ข้าพระองค์จะไม่อาลัยหาสิ่งเหล่านั้น ขอเพียงแค่ อย่าให้ข้าพระองค์สูญเสียพระองค์ไป พระเจ้าของข้าพระองค์ดวงใจของข้าพระองค์ ข้าแต่พระบิดาเจ้าค่ะ ข้าพระองค์ขอบคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่ง ขอบคุณพระองค์ ที่พระองค์ทรงสำแดงกับเรา ให้เรารู้ว่า มีผู้หนึ่ง และทรงเป็นพระเจ้า ทรงรักคนบาปอย่างเรา คนที่เย่อหยิ่ง คนที่ ทำผิดพลาดในชีวิตมากมาย ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงให้อภัยบาป ความบาปที่เราเคยทำ ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเลี้ยงดู ขอบคุณพระเจ้า ที่พระองค์ทรงปกป้องเรา และช่วยเรา ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ประทานสิ่งดีให้แก่เรา แต่สิ่งดีใดๆ ก็ไม่มีอะไรดีเท่ากับการที่พระองค์ประทาน พระองค์เองให้แก่เรา ขอบคุณพระเจ้า คำเดียวจริงๆที่ลูกอยากจะพูดวันนี้ คือลูกรักพระองค์ รักพระองค์มากกว่าทุกสิ่ง ขอบคุณพระเจ้า ที่ให้ลูกยังมีลมหายใจ เพื่อจะได้รักพระองค์ ได้รักพระองค์ทุกๆวัน ขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ขอพระเกียรติเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน